L5018 ครับ สวยๆเลยนะครับ ก็มาจอดเรียงรายให้ลูกค้าดูนะครับ เดี๋ยวนับคันก่อนครับว่ากี่คัน 1 2 3 4 8 คันนะครับคุณลูกค้า 8 คันเลยนะครับ มีทั้งแบบสดแบบผ่อนนะครับ แบบผ่อนจะเป็นเกรด A นะครับ สวยกิฟเลยนะครับ แบบผ่อนก็จะเป็นเกรด A สวยกิฟเลยนะครับ เป็นรุ่น SP นะครับ รุ่น SP นะครับ มี SP ที่เปิดผ่อนอยู่ 2 คัน แล้วก็รุ่น DT ครับ ชั่วโมงน้อยคันนี้ครับก็เปิดผ่อนเช่นกันนะครับ ก็เปิดผ่อนอยู่ 3 คัน แล้วก็ขายสดราคาพิเศษอยู่ 5 คันนะครับ ก็สนใจนะครับ โทรหาเสี่ยอ้วนได้เลยนะครับ เสี่ยอ้วนขายยังไงใช่ไหมล่ะ <laughs> ได้ครับ ก็เดี๋ยวจะคุยเรื่องคันที่เปิดผ่อนก่อนนะครับ ราคาก็เป็น SP นะครับ 5018 SP ครับ ตรวจเช็คเรียบร้อยครับ ตรวจเช็คเรียบร้อย เดี๋ยวแถมท่อไอเสียสวยๆให้ด้วยนะครับ ราคานำเสนอนะครับ580,000 บาทนะครับ 580,000 บาท ลูกค้าสามารถดาวน์ที่ 50,000 ได้นะครับ ลูกค้าเลือกดาวน์ที่ 50,000 ได้นะครับ ก็มี 5018 SP 2 คัน แล้วก็เป็น 5018 ไม่ใช่ SP แต่สภาพใกล้เคียง SP เลยครับ สภาพสวยๆเลยนะครับ ใช้งานน้อยเหมือนกันนะครับ เป็นรถปี 63 64 นะครับ ก็ราคา ใกล้ๆกันนะครับ 575,000 580,000 นะครับ ตัวนี้เป็นเกรด A ที่ผ่อนได้นะครับ ดาวที่ 50,000 ได้ ผ่อนคร่าวๆอยู่ประมาณปีละแสนต้นๆนะครับ ปีละแสนครับงวดย่อย 2,000 นะครับ แล้วก็ตัวเงินสดราคาพิเศษนะครับ ก็จะมี 465,000 คันนี้เลยนะครับ 480,000 นะครับ คันนี้นะครับ แล้วก็ 490,000 อันนี้ก็ 520,000 นะครับ ใส่ใบมีดใส่ผานให้นะครับ ซื้อแบบไม่เอาใบมีดไม่เอาผานก็ 450,000 นะครับ ก็สนใจครับ โทรหาเซลอ้วนนะครับ 0872244023 นะครับ วันนี้ก็เอา L5018 มาจอดเรียงกันให้สาวกให้ FC ของคูโบต้าดูนะครับ <laughs> สนใจครับเกี่ยวข้าวเกี่ยวน้ำเก็บผลผลิตเสร็จก็มาซื้อสดซื้อผ่อนกันครับ ก็โทรหาเซลอ้วนนะครับครับรถก็จะสวยเดิมอย่างนี้เลยนะครับ ยังไม่เน้นทำสีนะครับ ยังไม่เน้นทำสีครับ จะเอาพยายามทำให้เดิมๆไว้ให้ลูกค้าดูก่อนนะครับเอาสภาพเดิมๆให้ลูกค้าดูก่อน ลูกค้าจะได้เห็นสภาพที่แท้จริงของสินค้านะครับ สนใจโทรหาเซอ้วนด่วนๆนะครับ 0872244023 นะครับ ดีเยี่ยมแท็กเตอร์นะครับ ศูนย์จำหน่ายรถแท็กเตอร์มือ 2 เยอะที่สุดในจังหวัดเลยนะครับ มีแท็กเตอร์คูโบต้า ยันมาจอห์นเดียร์ นิวฮอลแลนด์ ให้เลือกนะครับ <laughs> มีทุกยี่ห้อเลยนะครับ โทรหาเซอ้วนนะครับ สวัสดีครับ